Hello guys, we are still studying Unit two, My Body. Uh, content today is the five senses. อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนหน่วยที่สองเรายังเรียนอยู่หน่วยที่ สอง My Body อ่าเรื่องที่ สอง ที่เราจะเรียนในวันนี้เรื่อง the five senses เอ่อ the five senses แปลว่าสัมผัสทั้ง ห้า นะคะ ไปเรียนกันเลย อ่ามาดูสัมผัสทั้ง ห้า the five senses อ่ารูปแรกอ่าเห็นรูปแรกไหมอ่ารูปตาใช่ไหมอ่าภาษาอังกฤษอ่านว่า eyes eyes แปลว่าตาอ่ารูปถัดไป mouth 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 แปลว่าปากนะคะปากอ่ารูปถัดไป ears ears แปลว่าหูสองข้างหู ears อ่ารูปข้างล่างมา nose nose อ่าแปลว่าจมูกอ่า the last one legs legs แปลว่าขานะคะ แปลว่าขาอ่าก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะคะอ่าเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วก็เปิดไปที่หน้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ประกอบการเรียนอ่าอ่าคำสั่งเขาบอกว่า listen and read listen and read แปลว่าฟังและอ่านอ่ะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม ก่อนเลยอ่าหน้าที่ ยี่สิบสาม จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะอ่าหน้าที่หน้าที่ ยี่สิบสามอ๋ออ่าแล้วก็หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะหน้าที่ ยี่สิบสี่ เปิดไปยังอ่ามาดูอันแรก อันแรกนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ยคำแรกอวัยวะแรกคืออะไร eyes eyes แปลว่าตาใช่ไหมแปลว่าตาอ่ามาดูประโยค I see with my eyes อ่า I see with my eyes แปลว่า ฉันเห็นด้วยตาของฉันอ่าอ่ะดูท่าครูอ่ะ I see with my eyes อ่า I see with my eyes ฉันเห็นได้ด้วยตาของฉัน อ่ะมาดูอวัยวะต่อมาคืออวัยวะอะไร อ่า mouth mouth อ่าแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าปากใช่ไหมเออ แปลว่าปาก อ่ะ มาดูประโยค I eat with my mouth. I eat with my mouth. แปลว่า ฉันรับประทานด้วยปากของฉัน อ่า มาดู react ครูอ่ะ What is this? อ่า ขนมจีนนะคะ อ่า อ่า มาดูครู I eat with my mouth. อืม ฉันรับประทานด้วยปากของฉัน สมบทบาทไหมคะ อ่า มาดูอวัยวะถัดมา อวัยวะที่เท่าไหร่แล้วคะ ที่สามใช่ไหมอ่า อวัยวะที่สามอ่า ears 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 อ่า แปลว่า หู อ่า แปลว่าหู อ่า มาดูประโยค I hear with my ears. I hear with my ears. แปลว่า ฉันได้ยินด้วยหูของฉัน อ่า มาดู action teacher อ่ะอ่ะคุณจะเปิดเพลง อ่ะไม่ขึ้นนะ คุณจะเปิดเพลงให้ฟัง อ่า I hear with my ears. อ่า ฉันได้ยินด้วยหูของฉันนะคะ อ่า มาดูสัมผัสที่สี่ถึงสัมผัสที่สี่แล้วนะคะ อ่า มาดูอวัยวะอะไรเนี่ย อ่า nose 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 แปลว่าอะไร นี่อะไร nose แปลว่า จมูก อ่า แปลว่า จมูก อืม มาดูประโยค I smell with my nose. I smell with my nose. แปลว่าฉันได้กลิ่นด้วยจมูกของฉัน ใช่ไหมอ่า I smell with my nose. ฉันได้กลิ่นด้วยจมูกของฉัน อ่า มาดู my action อ่ะอืม I smell with my nose. I smell with my nose. แปลว่า ฉันได้กลิ่นด้วยจมูกของฉัน อ่า จมูกใครได้กลิ่นบ้างตอนนี้ ถือว่าดีนะคะ ถ้าจมูกใครไม่ จมูกใครไม่ได้กลิ่นแล้วนี่คือหนูไปตรวจได้แล้วนะคะ อ่ามาดูสุดท้ายแล้วคำศัพท์สุดท้าย legs legs แปลว่าอะไร legs แปลว่า ขาใช่ไหม แปลว่าขาอ่า I walk with my legs. I walk with my legs แปลว่าฉันเดินได้ด้วยขาของฉัน เออ เราต้องเดินด้วยขาตัวเองนะคะอ่า I walk with my legs อืมฉันเดินได้ด้วยขาของฉัน โอเค go to my react ตั้งก่อน อ่ะ อ่ะ I walk with my legs เห็นไหมคะ I walk with my legs แปลว่าฉันเดินได้ด้วยขาของฉัน ครูก็เดินได้ด้วยขาของครูนะคะ อ่ามาดูงานที่นักเรียนต้องทำส่งคุณครูนะคะอ่างานแรก ข้อหนึ่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก อ่าหน้าที่ ยี่สิบหก อ่าเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบหก นะคะนี่อ่าอ่าเห็นไหมคะ หน้าตาอย่างนี้อ่าอ่าแล้วให้นักเรียนจับคู่ภาพกับคำศัพท์ และฝึกพูดนะคะอ่าจับคู่ภาพกับคำศัพท์ทำลงในหนังสือเลยนะคะอ่าและอีกงานหนึ่งให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอ The Five Senses คลิปละหนึ่งประโยค พร้อมทำท่าทางประกอบเหมือนที่ครูทำเมื่อกี้ ครูสอนแล้วครูก็ครูก็ทำท่าทางประกอบอ่าให้นักเรียนอัดคลิปละหนึ่งประโยคนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูดูอ่าค่ะวันนี้ครูก็สอนจบเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่รับชมรับฟังนะคะ โอเค goodbye.